ดูดวงชาวราศีธนู จันทร์ซ้อนจันทร์เกิดขึ้นในดวงชะตา เพราะเสน่ห์แรงจนได้เรื่อง รวยแรง รวยเป็นเศรษฐีเงินล้าน ท่านเชื่อหรือไม่ว่าชาวราศีธนูโชคชะตาแรง เป็นเศรษฐี เพราะว่ามีแต่คนเมตตา มีแต่คนหลงไหลในมนต์เสน่ห์ แต่เป็นช่วงชะตานะครับ จะมาเหมาทุกเวลาไม่ได้ แต่ช่วงชะตาของชาวราศีธนูโดดเด่นทางด้านเรื่องนี้ มนต์มหาเสน่ห์ผิวพรรณท่านต้องผุดผ่อง ท่านต้องดูแลตัวเอง นะผมหน้าตาผมเผ้าต้องดูดี เสน่ห์แรงจัดเต็ม แต่งตัวให้หรูหราอลังการ ติดต่อการงานการค้าจะรวยเป็นเศรษฐี โชคชะตาของท่านมีดดาบปักลงมา มีเรื่องให้เรื่องท้าทาย ครับผม เพราะฉะนั้นเรื่องบางเรื่องไม่ควรปะทะ อยู่เงียบๆ ตกตำแหน่งมนต์เสน่ห์เกิดขึ้นดีแล้ว มนต์จันทราเกิดขึ้น ผิวพรรณเย้ายวน ตื่นเต้นเย้ายวนครับทำให้ใครหลงรักหลงไหล ครับผมทำให้ใครติดกับดัก ไม่รวยให้มันรู้ไป โชคชะตาเงินทองบารมีวาสนาเข้ามา ท่านจะได้รับทรัพย์รวยโชค สุขสมสมหวังดังใจหมาย เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน เขาเรียกว่าตกตำแหน่ง นะครับ มีแต่คนแย่งกันชม เชยชม ครับผม ในชะตาชีวิตไม่ว่าท่านจะเป็นวัยนะครับ วัยกลางคนนะครับ ผ่านพ้นวัยรุ่นมาแล้ว ก็ยังมีมนต์เสน่ห์ตามติด มีการยื้อแย่งแข่งแย่งชิงดีในตัวท่าน ท่านเป็นคนสวยโดดเด่น ท่านเป็นคนหล่อนะครับ หล่อเหลาเอาการ จินตนาการได้เลยว่าท่านนะครับ เป็นคนเลือกหล่อเลือกได้ สวยเลือกได้ นะครับผม ผู้คนเยอะแยะมากมายหวังเป็น one night stand กับท่านนะครับ ก็คือว่าไม่ได้ต้องการอะไร ต้องการครั้งเดียว นะครับผม ก็ว่ายังไม่แน่นอน เพราะว่ามนต์เสน่ห์มันแรงเหลือเกินครับ หรือว่ามีคู่อยู่แล้วก็ได้นะ แต่หลอกว่าไม่มีคู่ นับดวงชะตาได้มองการไกลถึงอนาคต ได้ค้นพบได้พลิกผันเปลี่ยนแปลงอย่างก้าวกระโดด เงินทองจะไหลมาเทมาประสบความสำเร็จ จะร่ำรวยแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี ท่านจะถือตะเกียงจุดไฟเดินทางออกไปสถานที่ต่างๆ ท่านท่านได้พบเจอได้แปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนา ได้เจอเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆที่แปรเปลี่ยนทำให้ท่านพบรักครั้งยิ่งใหญ่ ครับผมถ้าท่านแต่งงานแล้วมีคู่ครองแล้ว ตกตำแหน่งมนจันทราจะค่อยๆอ่อนแรงลง เพราะฉะนั้นท่านจงสร้างมนจันทราของท่านขึ้นมาทำให้สวยสดงดงาม ครับผมได้ถ้วยทองแย่งกันเชยชม ดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งชูธงขึ้นมานำข่าวร้ายให้กับผู้อื่น ไม่ใช่ตัวท่านจะเป็นผู้รับข่าวร้าย ก็คือว่าเป็นคนหักอกเขา อย่าเราอย่าไปให้เขาหักอก ดวงชะตาตกตำแหน่งนั่งรับถ้วยทองนะครับเบื่อหน่ายกับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับนั่งรอโอกาส รอก็แล้วจังหวะดีก็แล้วไม่ได้สักที อะไรกันแน่ โชคชะตาบุญกุศลวาสนายืนหยัดต่อสู้จะเป็นผู้ที่มีมนต์เสน่ห์สูงส่ง จะเป็นผู้ที่มีทรัพย์สินเงินทองมากมาย ท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผัน ได้เจอเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆได้เจอกับเรื่องเล่า นะครับ โชคชะตาของคุณนะครับทุกสิ่งทุกอย่างในวัยกลางคนบอกได้เลยว่าเหมือนโดนบีบบังคับ ซ้ายสามดาบขวาสามดาบนะครับผ่านผ่านเรื่องราวตอนวัยรุ่นมาแล้ว วัยรุ่นมีแต่คนหลงไหลมีแต่คนหลงรักมีแต่คนเมตตาแต่พอวัยกลางคน ก็เป็นผู้ใหญ่ที่มีเสน่ห์แรงเป็นอย่างมาก แต่ว่ามันเหมือนโดนบีบบังคับให้ต้องเลือกกับใครบางคนที่เราไม่ได้รัก ใครบางคนที่เราไม่ได้หลงแต่เกี่ยวกับเรื่องการงานการเงินความรักมันเกี่ยวพันกันอยู่ โชคชะตาของท่านจะได้ตัดสินใจนะครับผมได้มองการไกลถึงอนาคตแต่ว่าเป็นการไกลระยะใกล้ ครับผมมีความเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญมีความเซ็กซี่ตื่นเต้นเย้ายวนใจ มีการตัดสินใจอย่างเด็ดขาดใครบางคนจะมุ่งมั่นเข้ามาถ้าท่านเป็นหญิงฟังคลิปนี้อยู่ ครับเขาจะเข้ามาขอคุณแต่งงานโดยที่ท่านไม่ได้รู้สึกดีกับเขา แต่เขามีเงินเอาไหมล่ะ ครับผมในโชคชะตา นะครับในช่วงชะตาท่านอัศวินขี่ม้าถือดาบถือไม้ป้องกันศัตรูหมู่มาร นับข่าวร้ายเข้ามาท่านพยายามหลบหนีไปให้ไกล นะครับแต่บอกได้เลยว่าการหลบหนีในครั้งนี้อาจจะเป็นการที่ท่านเสียใจไปตลอดชีวิตเพราะว่าข้าพเจ้าไม่น่าเลย นะผมอยู่กับเขาก็ดีแล้วรวยก็รวยรอน้อยหน่อยก็ได้ สวยน้อยหน่อยก็ได้ แต่ทำไมถึงตัดสินใจผิดพลาด ในดวงชะตาตกตำแหน่งนะครับการหลบหลีกนั่นเอง นะผมจะมีการประชุมในหมู่กองเพื่อนของท่านนะครับว่าเราจะควรจะทำยังไงควรที่จะต้องปรับปรุงแก้ไขยังไงมนจันมนเสน่ห์มนจันทราของเราหมดไปหรือยังอัศวินถือถ้วยทองมาให้แก่ตัวท่านหรือยัง นะครับผมถ้ามาแล้วท่านควรที่จะต้องจัดแจง นะครับผมคนที่ท่านรักมากที่สุดจะโดนมีดปักกลางหลัง นะครับเสียใจรักเขาแต่เสียใจเราต้องไปเลือกอีกคนหนึ่ง ทำไมดวงมนจันทราเกิดขึ้นในลักษณะแบบนี้นะครับเหมือนกับเทน้ำลงพื้นด้วยความเศร้าโศกเสียใจ ชอบนะคนหล่อ ชอบนะคนสวย แต่ทำไมเราเลือกเขาไม่ได้ ชะตาชีวิตตกตำแหน่งอะไรครับตกตำแหน่งถูกบีบบังคับนั่นเอง ถ้าท่านโชคลาภเงินทองถูกบีบบังคับท่านลื่นเริงสังสรรค์ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ นะครับผมอะไรบางอย่างเราไม่ได้มาเราก็เลือกหนทางทางที่สองก็ได้ โชคชะตาตกตำแหน่ง เอ็มเพส จะรุ่งโรจน์รับทรัพย์รวยโชค เงินทองไหลมาเทมา ประสบความสำเร็จ จะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองเป็นเศรษฐี นะครับผมมีการยกย้ายถ่ายเทนะครับแบ่งเครื่องทรัพย์สินเงินทองนะครับเรื่องทรัพย์สินเงินทอง นะครับยกย้ายถ่ายเทนะครับก็ต้องระวังให้ดี นะครับจิตใจของท่านจะรู้สึกว่าผู้คนเยอะแยะมากมายสนใจรุมเร้าในตัวท่านเพราะว่าท่านมีเงินมีทองมีพร้อมทุกอย่างทั้งความสวยสดงดงาม นะความยิ่งใหญ่อลังการ นะผมวงล้อแห่งวัฏจักรทำตามแบบแผนประเพณี ท่านจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตรับทรัพย์โชคลาภเงินทองบารมีวาสนาจะเข้ามาจัดเต็มเหมือนโดนเป็นตัวประกันโดนบีบบังคับเอาไว้ ท่านจะรู้สึกอึดอัดย่ำแย่แต่เป็นความสุขที่ร่ำรวยนะครับมีเงินก็สุขแบบเงินนะ ไม่ได้สุขแบบเรื่องอื่นนะ นะครับมีเงินแต่ไม่ได้ดั่งใจหวังก็เยอะแยะมากมาย นะครับโชคชะตาของท่านอึกถึกอดทน ต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนา และได้ตัดสินใจทำอะไรบางอย่าง นะครับผมอัศวินถือดาบ นะครับผมนะครับหรือกวางเรนเดียร์นำพาซึ่งโชคลาภส่องแสงสว่างมาถึงตัวท่านท่านจะได้ค้นพบได้พบเจอในความต้องการที่แท้จริงของตัวท่านเองเมื่อถึงเวลา มนต์เสน่ห์มนต์จันทราเข้ามาทำให้ท่านต้องออกมาวิ่ง ออกมาวิ่งออกกำลังกาย นะครับภายในจิตใจของท่านรู้สึกฮึกเหิมมีอำนาจบารมีวาสนาเงินทองพร้อมแล้วทุกสิ่งทุกอย่างแต่ว่าข้าพเจ้ายังจัดแจงไม่ถูกเลย นะครับขอให้ท่านสุขสมสมหวังดังใจหมายครับถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกด Super Thanks นะครับผมให้ติดทางช่องหรือสนับสนุนทางช่องครับโอมสนับสนุนได้ครับผม ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆนะครับสวัสดีครับ